คุณแม่ครับ มีอะไรตกอยู่ที่หลังบ้านเราไม่รู้ครับ
งั้นไปดูกันเถอะลูก
เธอคือใครเหรอ มาที่นี่ได้อย่างไร ทำไมไม่เหมือนเราล่ะ
เรามาจากดาวมินิ ยานเราเสีย เลยตกลงที่นี่
แล้วจะทำยังไงจากนี้ต่อไป
เราติดต่อให้สหายเราช่วยมารับเราแล้ว แต่คงอีกประมาณ 24 ชั่วโมง
งั้นระหว่างนี้มาพักที่บ้านเราก่อนดีไหม ได้ไหมครับแม่
จ้า ตามสบายเลยนะ
ได้เวลากินข้าวพอดีเลย มากินข้าวด้วยกันสิ ว่าแต่เธอกินได้หรือเปล่า
ได้สิ เรากินได้ทุกอย่าง ขอกินเลยนะ
เดี๋ยวก่อน ก่อนกินข้าวทุกครั้งต้องล้างมือด้วยนะ
ที่ดาวเราไม่เห็นต้องทำเลย เพราะอะไรเหรอ
เพราะว่าการล้างมือคือการทำความสะอาด ป้องกันเชื้อโรค เราควรล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร รู้ไหม เจ้าต่างดาว คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้า ตั้งใจเรียนนะลูก
พวกเธอทำอะไรกันเหรอ
เขาเรียกว่าการแสดงความเคารพผู้ใหญ่ เด็กที่ดีทุกคนควรต้องทำ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกๆคน
ทำไมไม่มีใครเห็นเธอล่ะ
ฉันตั้งระบบป้องกันไว้ มีมนุษย์สามารถเห็นฉันได้แค่เธอกับแม่ของเธอเท่านั้น
เด็กๆ วันนี้ทำการบ้านมาหรือเปล่า ขอคุณครูดูหน่อยสิ
อะไรคือการบ้าน
การบ้านคือสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องรับผิดชอบ ต้องทำทุกครั้งที่คุณครูมอบหมายให้ มันเป็นหน้าที่ที่ดีของเด็กที่ดีต้องทำรู้ไหม
ครบ 24 ชั่วโมงแล้ว สหายฉันส่งสารมาบอกให้ฉันไปรอที่จุดนัดพบ ขอบคุณพวกเธอมากที่ช่วยเหลือและให้ที่พักอาศัยกับเรา และยังสอนให้รู้จักการใช้ชีวิตของมนุษย์โลก
และมีโอกาสกลับมาเล่นกับเราอีกนะ
เราจะไม่ลืมพวกเธอนะ
โชคดีจ้า
ลาก่อนมนุษย์โลก
โชคดีนะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ การที่จะเป็นเด็กที่ดีนั้นไม่ยากเลย แค่รู้จักหน้าที่ของตนเอง รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ ใส่ใจในสุขอนามัยให้ถูกต้อง แค่นี้ก็เป็นเด็กดีได้แล้วครับ